วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับวิธีที่จะทำให้ทุกคนนั้นสามพัตน้อยลง และแน่นอนว่าทุกคนจะปล่อย stroke ออกไปได้ดีขึ้นในเวลาที่เราไปออกรอบ จะเป็นยังไงไปรับชมในคลิปนี้กันได้เลยครับ
คอนเทนต์นี้นะครับมันริเริ่มมาจากการที่ Folk นั้น นอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็คิดว่าทุกคนนั้นอยากจะดูอะไรกันครับจนกระทั่งผมมานั่งคิดได้ว่าโอ้ช่องเรายังไม่ค่อยได้ทำเกี่ยวกับการซ้อมพัตเยอะมาก วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับวิธีการซ้อมที่เอาไปใช้ได้จริงในตอนออกรอบนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะสามพัตกันน้อยลง แต่ก่อนที่จะมารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับ ออกไปกดให้ผมยังไง ปุ่มมันอยู่ใกล้ๆนะ ยังอีก ออกไปกดให้ผมหน่อยนะ อ่ะไปรับชมคลิปกันครับ และแน่นอนครับว่ามาดูช่อง Profolk Channel ทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมี accessory ในการใช้เพื่อการฝึกซ้อมกันหน่อยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับมันก็ง่ายนิดเดียวเองเพียงแค่ทุกคนนะครับ ไปเดินซื้อตะเกียบมาคู่หนึ่งแล้วก็ใช้เชือก 1 เส้นจริงๆเขาต้องเรียกเป็นม้วนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเชือกนะครับม้วนที่ตะเกียบ1ฝั่งแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาเชือกนะครับไปม้วนกับที่ตะเกียบอีก1ฝั่ง เสร็จแล้วนะวิธีของทุกคนที่ใช้ในการซ้อมนะครับมันง่ายมาก Folk เรียกว่ามันเป็นการเช็ค basic ที่ดีอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เพียงแค่เราเอาตะเกียบนะไปปักที่หลัง 1 จุด หลังจากนั้นเราก็ถอยไปเรื่อยๆนะครับตามระยะที่เราต้องการที่จะใช้ซ้อมพัตเลย สมมุติว่า Folk ต้องการจะซ้อมที่ 4-5 ฟุตนะผมก็จะดึงเชือกออกไปให้ไกลหน่อยสัก 6-7 ฟุตนะครับเพื่อที่เราจะได้มีระยะในการที่จะ backstroke พัตเตอร์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เพียงแค่เอาลูกกอล์ฟเขี่ยเข้าไปให้อยู่ตรงกลางเชือกพอดีแล้วเวลาที่เราสังเกตดูนะครับจากตาที่เรามองลงไปที่เชือกเนี่ยเราจะต้องเห็นเส้นพัตเตอร์ ทับไปกับเชือกพอดีนั่นหมายความว่าเราจะต้องไม่เห็นเส้นของพัตเตอร์นะครับแล้วก็ลูกกอล์ฟเนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลางเชือกพอดี หลังจากที่เราเช็คแล้วนะครับว่าตาของเรานั้นไม่เห็นเส้นที่พัตเตอร์จริงๆ เวลาที่ทุกคนพัตนะครับ สิ่งเดียวเลยที่ Folk อยากให้ทุกคนคิดก็คือแค่โฟกัสไปที่จุดที่จะให้ลูกกอล์ฟนั้นผ่านไป สมมติว่า Folk มองไปที่หลุมแล้ว Folk เห็นว่ามันมีขวา ประมาณปากหลุม Folk ก็จะเล็งไปแค่จุดที่ลูกกอล์ฟจะวิ่งผ่านนั่นก็คือขวาปากหลุมนั่นเองนะครับแล้วเราก็เข้ามายืนเสร็จแล้วก็จดแล้วก็พัตไปได้เลย นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ Folk ใช้นะครับกับการที่เอาไปใช้ตอนออกรอบ แล้วก็เป็นการใช้ซ้อมนะฮะระหว่างก่อนจะออกรอบ ซึ่งแน่นอนครับการเช็ค basic มันทำให้เราพลาดน้อยลง แล้วก็เวลาที่ทุกคนไปออกรอบเนี่ย Folk เชื่อว่า amateur หลายๆคนนะครับเวลาพัตระยะไกลๆก็จะมาเหลือเก็บเนี่ยระยะประมาณ 4-5 ฟุต หรืออาจจะคันธงหนึ่งเยอะมาก Folk ก็เลยคิดว่าการใช้เชือกเช็คแบบนี้มันทำให้เราเห็น stroke พัตเตอร์ของตัวเองนะครับแล้วก็จะช่วยให้เรามั่นใจมากขึ้นในการที่เราไปใช้ ตอนเล่นจริงที่ออกรอบอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆเทคนิคนึงนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Profolk Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปเนาะและถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ หรือชอบการอธิบายแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย